โหมดที่หนึ่ง Manual กดสตาร์ทแขนนิวเมติกจะทำงานหยิบชิ้นงานจากจุด A เคลื่อนไปจุด B จะมีเซ็นเซอร์ไว้ตรวจสอบการดูดชิ้นงาน โดยการทำงานของโหมดหนึ่งจะหยิบชิ้นงานไปวางทีละหนึ่งชิ้น โหมดที่สอง Auto การทำงานจะเหมือนโหมดที่หนึ่ง แต่สามารถหยิบชิ้นงานแบบลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะกด Stop เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินให้กด Emer การทำงานจะหยุดลง ไม่สามารถกด Start และ Stop ได้ หากปลด Emer ก็จะกลับมาทำงานปกติ หากต้องการหยุดการทำงานให้กดปุ่ม Stop